กาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา
สกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวัน
ตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมัง
นัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
รอบแรกอิติปิโสนะ มันอยู่ทางนั้น
มหา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุขโตโลกวิทู สนังภะคะวติ
อิติปิโสภะคะวะ
หังสัมมาสัมพุทโธวิชา
จารณะสัมปันโน
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริส
ธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ
อิติวิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
ปุริสธัมมาสารติสัทธา
เทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวติ
สวากาโต
ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปะนะ
ยิโกปัจจตเวทิตาโพวิญ
โยหิติสวากาโต
ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
กาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปะยิโกปัจจตัง
เวทิตาโพวิญโยหิติ
สวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
กาลิโกเอหิปัสสิโก ปัจจตเว
ทิตาโพวิญโยหิติสวากาโตภะคะวะตาธัมโม
อากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจจตเวทิตาโพวิญโยหิติ
สวากาโตภะคะวะตาธัมโม
อากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง
เวทิตาโพ
วิญโยหิติ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆชุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติตาจัตตาริบุริสยุคานิ
อัตตะ ปุคคะลา
เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
อาหุเนยโย ปาหุเนยโย
ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย
อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง
โลกัสสาติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต อุชุปะฏิปันโน
ภะคะวะโต ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
ขึ้นเลย
ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
ขึ้นด้านข้าง
จัตตาริ ขึ้นบน
เณรขึ้น
อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะภะคะวะโต
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นนี่
อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเลอะปะราชิตะปัลลังเก
เฮ้ย หนาน ขึ้นเลย หนาน
สีเส
ขึ้นเลย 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 ขึ้นข้างหลัง
ปะฐวีโปกขะเร
นี่จะได้ปันให้มันงาม
พุทธานังอัคคัปปัตโต
เอาขึ้นเลย
ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลังสุปะภาตัง
ช่วยแป๋ง
สุหุ
ไอ้ ขึ้นไปบน เดี๋ยวจะได้ตัด
สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะ
ดึงไปก่อน หนาน
วาจากัมมัง
น้อย น้อย ดึงไป
ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง
ดึงไป ดึงไป
ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณา
เดี๋ยวจะได้ตัดละ
กัตวานะ ละภันตัตเถ
เอาเลย ตัดเลย ตัดเลย
โพธิยา มูเล สักยานัง
ตัด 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 ตัด
โน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ
เอามีดมา
สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง
ได้ พอดีเลย
กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา
อันนี้ มานี่ มานี่
นี่เดินเท้าเปล่าไม่ร้อนเนี่ย พอ
จับอย่างนี้ก็พอ เดี๋ยวอาจารย์จะตัดไง เอา ฉีก ฉีกเลย อ่ะ เนี่ย เนี่ย
เสร็จแล้วเราก็ไปรอในศาลานะ ได้กรวดน้ำทีนะ
อ่ะ ตัว เอา หื้อโยมก่อน
นี่
หื้อโยม
กรวดน้ำ พระสงฆ์ก่อนนะ พระสงฆ์น้ำไปก่อน พระละโยมสรงน้ำพระธาตุ
ตอนเย็นกลับไปนอน ไปป่าขาว
บ้านอยู่ใกล้ๆ ที่นี้
ไปสรงน้ำพระจ้ะ ยกไปได้ก่อน มายัง อุทิสนาทิฏฐานาคาถโย ปนามะเต อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตรา อาจาริยุปการาจามาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชอินราชโลกาปาราชเทวตา ยาโมมิตามโนสาจามัจฉตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิตังเดนตุกิปังปาเปทโอมัตตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ อิปะหังสุระเพเจวะตานุปาทานาเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานะโตมะมัง นาสันตุสัพพะตาเยวายาตาจาโตภะเวภะเว อุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยามินามาลาลาพันตุโลกาสังกาตุนจวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม นาโทปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตาโลมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังละพันตุมาอิมังดานากัมมังนิพพานะ โหนตุโนนิจังอิมังศีลกัมมังนิพพานะปัจจโยตุโน อิมังวาวานากัมมังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจังยังกินจิโกสาลังคาตาปังกัมมัง กาติกาตังปุญญาโนอนุโมทันโตสุนันโตโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกาตาธิกายุกา หุนตุสัพพสัตตนาสุขีอัตตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตา ทุกขาปมุญจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาหนโตทุกขาปมุญจันโตสัพเพ สุขิตาหนโตทุกขาปมุญจันโตสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหนโตทุกขาปมุญจันโตสัพเพนาคตาสุขิตา ทุกขาปมุญจันโตสัพเพเทวาสุขิตาหนโตทุกขาปมุญจันโตสัพเพอาจาริยุปัจจยา ทุกขาปมุญจันโตสัพพสัมปตินังสามิจันโต หน้าธรรมชาตินะญาติโยมนะจะรู้ว่า ได้ก็ได้ไปต่อวันตามิพุทธังสัพพะเมโทสังฆมัต พันเตวันตามิธัมมาสัพพะเมโทสังฆมาธาเมพันเตวันตามิสังฆ เมโทสังฆมาธาเมพันเตวันตามิกโรปาจาจาริเยสัพพะเม ธาเมพันเตวันตามิกัมมัตตานังสัพพะเมโทสังฆมาธาเมพันเตวันตามิอาราเมพัทธสีมายังสัพพะเมโทสัง ธาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพะสัพพะตาเนสุปฏิติตา มหาโพธิง พุทธรูปัง สักการัง สะทานัง อาโลเก เทวะโลเก พรหมโลเก ชมพูทีเป ลังกาทีเป สะรีระธาตุโย อะระหันตะธาตุโย เจติยัง คันธะกุฏิง จตุราสีติสหัสเส ธัมมะขันเธ สัพเพ สังฆาทะเจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะโส ไหว้พระพร้อมกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
น้อยกว่าครูบาเด้อ